ครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ มาที่นี่ ค่อนข้างที่จะเป็นทางการ ครับ ถ้าบอกว่ามากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเส้นทางด้วยมาได้ทุกวิธีการยกเว้นไม่ได้นั่งเครื่องบินมาลงที่นี่ เท่านั้นเองนะครับอะไรยังไงเนี่ยท่านก็เลย มหานาทีของเราก็ถือโอกาสได้มา ล้านเม็ดไปบำบัดไปรักษา พอกลับมาชุมชนไม่ดูแลไม่เอาด้วยมันก็ไม่สามารถที่จะยึด ได้กลับมาอย่างรวดเร็วแถมมีกระพงสงครามอะไรปุบปับปุบปับขึ้นมานะครับและขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่ทิ้งก็คือความร่มรื่น ในป่าของพื้นที่ เกิดความแข็งแกร่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆจะต้องเกื้อกูลกันวัฒนธรรมมีในวัดเนี่ยบางคนก็กังวลกับผมว่าเป็นไปได้ไม่ไปเปิดร้านกาแฟ ถ้าไปบอกว่าไปเราอย่าไปคิดว่าเราจะไป วัดจะคนก็สร้างเด็กเมื่อสักครู่เนี่ยได้สร้างเด็กตรงนี้เพราะเด็กทุกวันนี้เนี่ยจะต้อง เกิดเสน่ห์ในการที่จะทำให้ คนที่เข้ามาวัดนะครับ ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของความเป็นไหว้และความแตกต่างที่
นันทิวันตโน วังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตวา ธัมมจาริสุปทากินัง ธัมมังวาจากัมมังปทากินังปทา กิเน
อ้าวท่านนายอำเภอ
ความเมตตานะครับวัดมาโดยตลอดนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงเรียนเชิญทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีเปิดป้ายร้านกาแฟไอเน็กสนับสนุนนะครับกาแฟมีหลากหลายรสนะครับท่านสามารถเลือกได้ตามใจชอบวันนี้ขอหน่อยขอเป็นกรณีพิเศษเป็นวันที่เก้าเดือนเก้าเป็นการทำบุญด้วยนะครับขออานิสงส์แห่งคุณงามความดี ให้ทุกท่านที่มาร่วมพิธีเปิดไอเน็กคอฟฟี่มีที่รสชาติจนบุคคลในครอบครัวของท่านด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณในโอกาสนี้เป็นอย่างสูง ขอนำเรียนขั้นตอนอีกนะครับนิดหนึ่ง หลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้เข้ามาในร้านกาแฟ
ห้ามคนหรือเปล่า คนไหม
นะครับเปิดหัว
คนได้
กาแฟถ้วยแรกนะครับ หนึ่งพัน บาทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีของที่ระลึกด้านในอีกนะครับเป็น
นะชม
เป็นแก้วพิเศษเลยเป็นแก้ว iNEC Coffee มีดีที่รสชาติวัดป่าพิมลมังคลารามมีภาพถ่ายของท่านพ่อเมืองของเราท่านวัฒนาพุทธิชาติตลาดนะครับ เป็น
รสชาติเป็นยังไงครับ
สะสมเป็นอย่างยิ่งเลยเป็นประวัติศาสตร์ของวัดแล้วก็มีแก้วมีภาพถ่ายของท่านผู้ว่าพ่อเมืองของเรากำกับอยู่กับแก้วด้วย ผมอยากได้
หอมกลมกล่อมฮะ
จะไม่ใช้นะครับ
iNEC Coffee มีดีที่รสชาติ
ชงเองใช่ไหมครับแก้วเนี่ย
ชงเองครับชงเอง
ก็
ชงตามสูตรตามสูตร
สิ่งสิริมงคลนะครับกับวัด
แล้วชงเองชงเองทำไมต้องจ่ายตังค์
ที่นี่อร่อยทุกแก้ว
นักท่องเที่ยวนะครับมาทำบุญเชิงอนุรักษ์
อิ่มอุ่นด้วยกาแฟ อิ่มเอิบด้วยบรรยากาศแห่งวัดป่าพิมลมังคลาราม อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ เด้อ
การผมได้หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ผู้นำเข้าไปในห้อง
ในชีวิตไม่เคยหน้าตาดีขนาดนี้ พอไปอยู่ในแก้วแล้วดูหน้าตาดี รสชาติ
ที่ศาสตร์เลยต้นนี้ทำป้ายไว้เรียบร้อย
ได้เม็ดแล้ว
ไม่ได้เด็ดนะ
หล่นเอง
พัฒนา
บอกว่า วัดป่าพิมลน่าจะเป็น สถานที่ในการปลูกเสกคน นะครับ ปลูกเสกคน ถ้ามีโอกาสในการปลูกเสกคน ให้มีอาชีพให้มีความรู้ ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม ให้เป็นคนดีของชุมชน ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านพระคุณท่านได้ คิดคาดการเอาไว้แต่ว่าทุกอย่างจะสำเร็จลงได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของชุมชน